สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบกับช่อง Charlie's Vlog หมูหยองนอนน้อยนะคะมื้อนี้เป็นวันหยุดของเฮาเนาะก็ได้เวลาหาเลาะจ้ะมื้อนี้พาแม่มาเลาะที่วัดหงษ์ทองจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เป็นโบสถ์กลางทะเลและก็มีนี่มีแลนด์มาร์คใหม่เนาะเป็น Sky Walk เนาะย่างมาก็พ้อเลยจ้าท้าวเวสสุวรรณเอ้าเขาร่วงไข่เฮ็ดหยังเนาะแม่ฉันก็บ่พลาดจ้าจัดไปเอาเคเลขโชคเลขหมานค่ะผู้ใดสิเอาไปแทงเบอร์แทงหวยก็ได้เด้อ มื้อนี้คนก็หลายแหน่จักหน่อยเนาะเป็นวันอาทิตย์ เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์พ่อแม่พี่น้องครอบครัวก็พากันมาเดิน อันนี้เฮาสิไปเบิ่งจุดชมวิว10ชั้น12ค่ะ เป็นจุดชมวิวแบบ 360 องศาเด้อค่ะ อันนี้ก็ขึ้นลิฟต์ไปแล้วค่ะฮอดคิวเฮาแล้วย่างทวนๆไปอ่ะเบิ่งวิวจักหน่อยจ้ะพี่น้อง 1 2 3อ่ะฮอดแล้วชั้น12จะใช้เวลาบ่โดนเนาะ อันนี้ก็ขึ้นมาข้างบนพี่น้อง อากาศดีหลาย ลมพัดสั่นทวนทวนนะจ๊ะ ข้างบนนี่มาเบิ่งวิวพระอาทิตย์กำลังสิตกดินเนาะ คนกะหลายอยู่แน่จักหน่อยมื้อนี้ค่อนข้างอบอุ่นเนาะ เราก็ไปเบิ่งวิวรอบๆเลยจ้ะพี่น้อง อากาศข้างบนก็จังว่าละพี่น้อง อากาศดีหลายจ้ะลมพัดสั่นทวนทวนนะจ้ะเป็นตานอนเว้นแซ่บแหม ทุกคนก็มีกล้องของตัวเองมีโทรศัพท์ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกของไผของมันนะจ๊ะนี่ก็จะเป็นวิวโบสถ์กลางทะเลกับ Sky Walk เดี๋ยวเราค่อยลงไปเบิ่งเนาะ พระพุทธรูปก็สิมีหลายปางเลยจ้าให้ทุกคนสักการะบูชาข้างบนเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่อนุญาตให้ใช้ธูปกับเทียนเด้อค่ะ หรือว่า ผู้ใดสิย่างลงก็มีเด้อแต่ว่าเราใช้วิธีการลงลิฟต์เนาะเพราะว่า มากับคุณแม่นะคะ คุณแม่ขาก็บ่ค่อยดีปานใด อันนี้ก็ลงไปแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปย่างกันต่อที่ Sky Walk ที่เปิดใหม่เนาะ
มาแล้วจ้า เอามาได้หลายเลขแท้เนาะบัดนี้จั่งใดสิเล่นไหวเนาะ บัดทีนี้ก็มาเช่าเกิบ30บาทนะจ๊ะเพื่อที่ไปย่าง Sky Walk นะคะ ทุกคนต้องมาใส่ตรงสนามหญ้านะคะ แล้วก็ทำการปัดเศษดินเศษหินเศษฝุ่นจักหน่อยเนาะก่อนขึ้นไปเพื่อว่าสิได้ลดรอยขีดข่วนของพื้นกระจกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นกระจกแบบ Sky Walk เนาะ ฉันก็เคยขึ้นมาแล้วล่ะพี่น้องหม้องอื่นนะแต่ว่าหม้องนี้บ่เคยขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการนั่งพักผ่อนเดี๋ยวบางคนซ้อมคนแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศเย็นหลายลมพัดสั่นวีวีจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นการย่างต่อไป พระพุทธรูปหม้องนี้ก็เฮ็ดบ่ทันแล้วเด้อจ้าเพิ่นกำลังก่อสร้างกันอยู่เนาะ อันนี้จะเป็นพื้นปูนธรรมดาเนาะ ให้เราย่างย่างอ้อมไปเบิ่งวิวพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังสิตกดินวิวงามหลายจ้า
นั่งกันมาจักคราวแล้วก็ได้เวลากลับเด้อจ้า อันนี้จะเป็นวิวแบบเสียวๆแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง ลางคนก็กลัวความสูงเนาะ เด็กน้อยเด็กแหล่งก็มีบ่ย้านก็มีเด้อจ้าเก่งหลาย อันนี้เราก็ไปเบิ่งวิวกันเลยเบิ่งบรรยากาศกันรอบๆจ้า พาแม่ย่าง Sky Walk แล้วก็มาแม่ไปเบิ่งโบสถ์กลางทะเลนะคะ อันนี้ก็สิเป็นวิวข้างบนชั้น 3 นะคะ อากาศดีอย่างขนาดพี่น้องเอ้ย ลมพัดจนหัวฉันนี่บ่เป็นทรงละเด้อ อันนี้ก็สิเป็นวิวพระอาทิตย์กำลังสิตกดินเนาะ เลี้ยวไปเห็นขอบฟ้าท้องทะเลแบบสุดลูกหูลูกตาเลยจ้ะพี่น้อง บ่เชื่อแม่นบ่ว่าหัวฉันฟูปานใด เตรียมตัวไปเบิ่งเลย สาม สอง หนึ่ง